โหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนด้วยครับผมสำหรับวันนี้นะครับบุมก็ จะ พักอยู่ที่บ้านแม่สานะครับ อันนี้ใครฝากอะไรมาแม่
เดี๋ยวหาหาคนงานมาก่อน
เอ๊ะ มานี่มานี่โอซา วันนี้เราก็จะพักที่นี่กัน
ของพี่ยิ้ม
ของพี่ยิ้มนะครับ โอซา เอาเฮ็ดอย่างนั้น อุ๊ย
เขิน
ฮะ เฮ็ดอย่างนั้น
นมนั่นนี่อีแม่มีนมอีแม่มีนม
ขนม
นมนี่นี่
ขนมจากพี่ยิ้มนะครับ พอดีเมื่อกี้บุมเพิ่งไป กินข้าวกันมานะครับ ไปกินอัน
กอดให้ยังลูก
ไปกินซาบูครับผม
ของแข็งค่ะ แซ่บหลายจ้ะส่งมาให้อันทึ่งเอาไปวัดแหน่ทึ่งเอาไปปั่นหมูแหน่
ของ อืม
ว่าสิกินบ่ทนแต่ว่ากินบ่เหลือ
<laughs> เห็นพี่ยิ้มบอกว่าของบูมน้อยก็กำลังจะตามมานะวสันว่าแสดงว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ นะครับ ขอบพระคุณพี่ยิ้มมากๆ
เอา
เอา
เอาถุงเท้ามาเสื่องไว้นี่
เอา โอซา
เอาถุงเท้ามาเสื่องไว้ช่วยไหม
โอซาคือเอาถุงเท้าไปเสี่ยงแหวงสั้น
เบิร์
บักลาไปเอาไหมบักลาสินอนใส่มือนี่สินอนใส่
นั่นนี่
จระเข้ไปเอามามันเดี๋ยวมันจึงงับพ่อได้น่ะ ฮะให้มันงับบ่
เอาต้มเนาะ
<laughs>
ต้มมืออื่น บัว
แต่วันนี้บูมน้อยก็จะพากันพักที่นี่กันนะครับ
เดี๋ยวมันพัง
เอียงก็ลูก
เดี๋ยวมันพัง
เดี๋ยวมันพัง
เสบียงแม่
มันจะกัดมือพอได้นี่
เสบียงคนทั้งคู่แม่บูม
อันนี้ก็แม่
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เสบียงเอายังยัง
อย่าสูงบ่
ว่าเห็น
เสบียง
โอ้โห
อาหารเลี้ยงแขก
อาหารเลี้ยงแขกนะครับ
ค่ะ
แม่สากับบูมเนี่ยเหมือนกันเลยเพราะว่ากินข้าววันละคาบบางครั้งอ่ะ
มาบ้านแม่ไม่ต้องกลัวอดไม่ต้องกลัวอด
มีอย่างแน่ใครกับมาม่า
มามาใครเขาซื้อแล้ว
<laughs> เอาพอแล้วเห็นนี่ยังน่ะ
แล้วเอาที่นอนลงมาให้ลูก
โอ้พ่อเอาที่นอนลงมา โอ้ย วันนี้บูมพักที่นี่นะครับนอนที่นี่แล้วก็
เอามาแกะอยู่พี่ บ่ได้แกะถุงมันมีผู้ใดนอน
เดี๋ยวเวลาว่างๆก็จะมากวนบ่อยๆนะครับมาหาแม่สาบ่อยๆอันไหนที่นั่น
ที่นอนผู้ใดว่า
นี่ยังอ๋อ เล่นของเล่นเอ้าบลา
นอนนอนเดี๋ยวผมมันตายแล้วนะ
บลาปูปูปลาห่มให้จระเข้นอนบ่ ฮะเอาบลาบ่ยันจระเข้มันกัดบ่ลูก
ส่งไม่ลูกเขานอนบ่
หึ
บ่นอนหันอืม
<laughs> น้องโอซานะครับน้องโอซา ปูผ้าห่มให้จระเข้
อันไหนแม่นอนใส่นี่
นี่แล้ว
ฮะแม่นอนใส่
นี่แล้วนี่เดี๋ยวบนนอนแม่นี่
นี่หนู มวยนอนนี่ก็ได้
แต่ละ
ตัวนี้
แม่ก็ว่าให้เขานอนนี่ล่ะ
เออตัวนี้ตัวนี้
นอนน้ำกันนี่ล่ะ
อืม
พวกอูบ่ไปเด้ พ่อแม่บ่เคยแยกกันจักเทีย
นะครับต้อง นะมาดู
มันจะมีผู้หนึ่งนอนสองคนนอนบ่
บ่หันแบบ
ใช้ผ้าปูแล้วดิ ผ้าปู
นี่นะครับ
ทางใดทางทางนี้บ่
<laughs> นอนกองกันอยู่นี่ติแม่
เออพ่อนอนก่อนกัน
มันมีข้าวปั้นเลย
เอ้น้องโอซาน้องน้องโอซามานอนลูก นอนเบิ่งนี่ นอนนี่เด้มื้อนี่บ่ได้กลับบ้านเด้นี่ อุ้ย
ฉีกถุง
อุ้ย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 จะมาจะมาจะ
พ่อแม่นสิมาจ่อถุงแล้วบ่นอนประจำซะบ่เนาะ
อันนี้วันนี้แม่สาไม่ได้ขายของครับพักกันไป ไปกินซาบูทั้งหมดทุกคนเลยวันนี้
หลานจะเอาหยัง หลานเอาหยัง
เอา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 โอชา
ตั้งมา
นั่น
โอ
โอ้ชาสัญญาว่าจะมากวนแม่สาบ่อยๆ
อันนี้บ่แม่นที่นอนประจำเลยตินี่
<laughs> อันนี้
จองโอซาจองบ่
โอชาจองประจำ
โอซาจองเลยบ่จองเลยดิ จองเลยดิจอง
<laughs>
มีเอฟ
โอ้ย
ซี ซื้อให้ดิ่งแต่ว่าดิ่งบ่นอน
อ๋อ
ดิ่งนอนที่นอน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้น้องสดิ้งแล้วก็เป็นอานิสงส์
เป็นของน้องโอชา
<laughs> อานิสงส์ให้น้องโอซาอุ้ยเอาเอาเอาคือจิคักเล่นคักเล่นเนี่ยเถอะ
อ๋อ บ่แม่นสินอนพี่เลยหลายมื้อแล้วบ่นี่
เอาเอาแม่แม่เอา
มันคักปานนั้น มันคักปานนั้นดิสู
เอาแม่คือเป็นทั้งสั้น
เออ
<laughs>
โอ้ยเตียงนอนพอกับแม่มันเป็นสปริงแม่มันขึ้นเตียงอีกออกอีกออกเด้อ
เอาลงไปนอนมาลาสินอนข้างล่างหรือว่านอนข้างเทิงนั่น
นอนทางนี้หรือนอนนี่ นอนทางนอนใส
เปลี่ยน
สินอนใส่นอนหรือนอนนี่
นอนนอนหุ่น
โอ้โหมันจะนอนพุ่น
นอนลอง
เอาเราเราเรามองนี่บาลาบ่นอนบ่
มันนอนอยากนอนข้างบน
อู้
อยากนอนข้างบนเอา
แต่ว่าจะเล่น
เอา
ดูท่าไม่นอนแต่จะเล่น
เปลี่ยนเสือกันข้อเสือเหนียวเปลี่ยนข้อเสือเหนีย้วใส่หม้อ
โอ ย
ฉีกออกลูก
เปิดลง
สีกออก
ท่านบ่ฉีกออกมันแอบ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 บางทีมันนอนบ่หลับ
เขาต้องสีกออกด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่นนอนบ่หลับ
แม่มันมันดื้ออะไรเห็นบ่ แม่เห็นลิ้นมันละไป
กินกาแฟมาติ
ดีด
ดีดกินแตงโม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันเปลี่ยนแพมเพิร์สใหม่พร้อมสบาย
กิฟเซตมัน
<laughs> กีบเสร็จเดี๋ยว
สุดนะสุด
ต้องพ่อต้องใส่กับสูตรเซตคิตตี้บัดนี้
เออ
เข้ากันปานหยัง นอนบัดนี้
อาจารย์นอนบ่หลับสิ
แม่น
สีถุงก่อน
เอา สีสีสีอยู่บ่แม่
สี่ตัวนั้นมันดังว่าไรที่นอนหลับมันตีงเนาะมันแอบแอบอยู่ไหม
อืม
อันนี้คือบ่สีออก
วันนี้เราก็จะนอนกองกันเอเลียดอยู่นี่แหละวันนี้แม่สาไม่ได้ขายผ้านะครับ
แม่น
นี่
เคยแล้วขายหมู่บ้านนี่กินสามมื้อมันเบิด
แม่น
เอ้ย
ขายผ้าไปว่ากินสามมือประสันได้เบิด
ก็ย้อนว่าพวกเขาเจ้ามีเงินเป็นล้านแหม
วันน่ะ
มันสิเบิดง่าย
แม่นเงินเงินเขาเจ้าหลายอยู่ดอก <laughs> อ่ะบ่ได้บอกใส่ไผได้ล่ะ
บอกใส่ผม
เออ
หาเงินเก่ง
สาธุอ้าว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  พรุ่งนี้บูมน้อยจะก็ได้จะได้หยุดขายของพรุ่งนี้บูมน้อยจะขึ้นอุดรไปสอนสูตรหมูกระทะนะครับแล้วก็จะไปหาพี่นงเยาด้วยนะครับพี่นงเยาของเรานะครับ แล้วก็ไปสอนสูตรหมูกระทะนะครับพี่นงเยาบอกให้แวะไปหาก็จะได้ไปหาพี่นงเยาวันพุธไปสอนสูตรวันอังคารแต่ว่าเดินทางพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ
ตั้งแต่มันออก
ก็คือหลายคนยังไม่รู้ว่าอาชีพบูมทำอะไรกับพี่หมวยเพราะว่าคือบูมอ่ะกับพี่หมวยสอนสูตรหมูกระทะนะครับเราไปเปิดแฟรนไชส์หมูกระทะทั่วประเทศ
เอาลงเอาออกต้องหลับใน
นะครับ ก็มีลูกค้ามาซื้อสูตรแล้วก็ไปสอนสูตรนะครับ เอาเอาเอาเมียเมียอุ้ย ที่นอนพี่สดิ้งนะลูก
ดิ้งบอกไม่ใช่ของพี่พี่ไม่นอนมันแคบอะกัน มันห่วงไม่ได้
เอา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 เพิ่นนี่แม่เอาเอา วิวิวิ
ดึงออกแล้ว
เอาคือเห่อแท้ อยากจะบอกว่าบ้านกกอกอากาศดีมากนะครับนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ
เขาค้อดีๆนี่เอง
อากาศดีแห้งเขาคอสอง ผู้ใดก็ไปเขาคอบอกว่าอยู่เขาวงหยอก เออไลฟ์สดบอกว่าอยู่เขาวง
กล้องจ่อเนาะ
อ่ะ อืม แต่จะบอกนะคนเราทุกวันเนี้ยผู้ใดเฮ็ดยังคอยตามเบิร์ดได้พี่น้องบูมน้อยเป็นเหมือนเงาตามตัวแล้วนะทุกวันเนี้ย ใครทำกับบูมน่ะผู้ใดเฮ็ดกับข่อยข่อยก็ตามเบิร์ดแหละ ข่อยประจงไว้ได้พี่น้อง ใครที่มาทำลายหรือว่ามาทำอะไรไม่ดีกับครอบครัวเราเนี่ยเก็บหมดทุกคนบอกเลยนะผมเก็บจริงๆรอบเนี้ยผมไม่ยอมเสียเปรียบหรอก อุ้ยคิตตี้ อุ้ยคิตตี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีแมวนำ
อุ้ยมีแมว
โอ้ยแมวจะได้คิตตี้ตัวหัน อุ้ย <laughs> แมวแมวอยู่ใส่ <laughs> เอาอยู่ใส่แมวอยู่ใส่ ไปเล่นไป
หมอนไม่ลงมาหมอนอยู่ตู้ตัวนี้วะตู้ใหญ่
<laughs> โอ้ยโอซา มันเห่อได้เลยนี่พี่น้อง <laughs> เอ้ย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  โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ซะก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับผมขอบคุณทุกคนที่ยังรักและก็เป็นห่วงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะครับก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับที่นี่นะครับกกอกนะครับ อากาศดีครับพี่น้องครับผมนะครับสวัสดีครับ